สวัสดีค่ะ FC นาริตะโตเกียว มื้อนี้มีเรื่องมาบอกให้ฟัง น้องๆ มมส น้องใหม่ มมส 68 บอกบอยศิริชัย ไม่ใช่ทุกคนที่จะอินกับหมอลำ มันที่จะเปิดเสียงดังเวอร์รำคาญ ซั่น เพิ่นบอกว่ารำคาญเนาะพี่น้องคะ บอยศิริชัยก็ตอบกลับ เว้าดีดี ลาวตอบกลับว่าจั่งซี้ล่ะ ผู้กันปุริสาย พ่อเป็นเจ้าของวงแล้วจะเป็นผู้จัดงานครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษลูกๆ น้องๆ นิสิตและทุกๆ ท่านที่เสียงไปรบกวนเด้อครับ อดทนเอาล่ะ ปีหนึ่งพ่อจัดสองเทื่อ คือเปิดวงแล้วก็เดินสายไปต่างจังหวัด 8 เดือน แล้วกลับมาปิดวงที่บ้านครับ พ่อเกิดอยู่นี่ จัดงานก็เพื่อให้ปัจจัยมาพัฒนาวัดวา พัฒนาชุมชนบ้านพ่อ ลดเสียงให้อยู่ละครับ แต่เสียงมันไปตามลมหน้าเวทีอีหลีก็บ่ได้ดังแฮงปานใด แต่มันลอยไปตามลมก็สิดังแหน่หม่องเงียบ อดเอาเด้อ พ่อจัดปีละสองเทื่อ พ่อจัดมาทุกปี 9 ปีแล้วลูก หนูมาเรียนเดี๋ยวบ่กี่ปีหนูก็จบ ไปอยู่หม่องอื่นแล้วลูก เปิดทางให้อาชีพพ่อนำแหน่ลูกเนาะ อยู่นำกันโลกของเฮาทุกคน ใช้ด้วยกันอยู่นำกันครับ ป๊าด บอยศิริชัยลาวตอบดีคักพี่น้อง โอเคเด้อจ้า จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ FC นาริตาโตเกียวแหน่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย